สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ที่กำลังติดตามช่อง YouTube ของ อาร์ฟอร์ดปทุมอยู่วันนี้นะคะ เดี๋ยวอาจะพามาดูชุดแต่งในรุ่น New Ford Ranger รุ่น XL Plus นะคะ เป็นตัวกระบะ 4 ประตูตัวยกสูงค่ะ ราคาขายนะคะ น่ารักมากอยู่ที่ 752,000 บาทเท่านั้นนะคะ วันนี้นะคะมาพร้อมกับตัวชุดแต่งเต็มคันเลยค่ะ พร้อมกับตัวชุดหน้าเหล็กของ HAMER นะคะ แล้วก็มาด้วยไฟหน้ามัสแตงไฟท้าย LED นะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดชุดแต่งกันเลยนะคะ ว่าทั้งหมดแต่งอะไรกับลูกค้าบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวอาจะพามาดูเริ่มจากรายละเอียดชุดแต่งเริ่มจากตัวทางด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ทางด้านหน้านะคะก็ได้ใส่เป็นชุดกันชนหน้าเหล็กของ HAMER นะคะ มาพร้อมห่วงสีแดงนะคะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันใกล้ๆเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะจะเป็นในส่วนของตัวไฟเลี้ยว ตัวนี้จะเป็นในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ จะมาพร้อมนะคะ ห่วงตัวนี้จะเป็นสีแดงค่ะ นี่นะคะ ชุดกันชนหน้าเหล็กของ HAMER ค่ะ ที่อาติดเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปอีกนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวกระจังหน้า FORD Ford นะคะ คันนี้จะเป็นของ ทรงแรปเตอร์นะคะ สีดำตัดสีแดงนะคะ สวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ จะมาพร้อมกับไฟ LED นะคะ ตรงนี้นะคะ จะเป็นแถวยาวแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีนี่เลย อะคริลิกนะคะคำว่า Ranger นะคะ ตัวสีแดงค่ะ ติดให้บนฝากระโปรงนะคะ แล้วก็ฝากระโปรงก็จะมีในส่วนของตัวสกู๊ปหน้าฝากระโปรงนะคะ ตัวนี้จะเป็นสกู๊ปหน้าใหญ่นะคะ เต็มฝากระโปรงเลยก็ได้ทำสีดำเงาสีเดียวกับตัวรถตัดสีดำด้านให้กับลูกค้าไปนะคะ แล้วก็เปลี่ยนจากตัวแรดนะคะ เป็นตัวม้ามัดแตงสีดำเงาค่ะ นี่นะคะ ในส่วนที่ติดเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปอีกค่ะนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของชุดไฟหน้ามัดแตงนะคะ จะมาพร้อมกับไฟวิ่งกลางวันนะคะ แล้วก็ครีบฉลามนะคะ ตัวนี้ค่ะ 3 ขีดนะคะ วงแหวนสี่เหลี่ยมนะคะ มาพร้อมกับไฟตาสีแดงนะคะ มาดูในส่วนทางด้านข้างกันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นซุ้มล้อที่มีขนาด 6 นิ้วนะคะ มีหมุดเป็นสีดำด้านค่ะ ในส่วนของแม็กนะคะ แม็กคันนี้จะเป็นแม็กลายดอกไม้นะคะ จะเป็นขนาดอยู่ที่ขอบ 18 นะคะ มาพร้อมกับยางมอนเตอร์ AT3 ค่ะ ขนาดของยางนะคะ จะอยู่ที่ 265 นะคะ ทับ 60R18 ค่ะ นี่นะคะ มาดูในส่วนทางด้านข้างกันบ้างนะคะ ในรุ่น Ford Ranger XL Plus ของเรานะคะ จะมีบันไดข้างที่มาจากโรงงานนะคะ บันไดข้างตัวนี้เรารับน้ำหนักได้ถึง 100 กิโลเลยทีเดียวนะคะ มาดูในส่วนอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมที่อาติดให้กับลูกค้าไปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวนี้เลย ครอบไฟเลี้ยวนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟวิ่งนะคะ นี่ค่ะ มาพร้อมกับ ไฟสองข้างกระบะนะคะ มาดูในส่วนของฟิล์มกันต่อนะคะ คันนี้อาก็ติดฟิล์มของ American Auto Film นะคะ บานหน้าและรอบคันจะอยู่ที่ 60% นะคะ ฟิล์มจะเป็นฟิล์มดำนะคะคันนี้ มาดูในส่วนของตัวชุดราวหลังคากันนะคะ นี่เลยค่ะ ราวหลังคาจะเป็นสีดำด้านนะคะ สีดำล้วนเลยนะคะ มาดูในส่วนทางด้านหลังกันต่อนะคะ ที่อาติดเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปก็จะเป็นในส่วนของชุด roll bar เหล็กของ Outlander นะคะ จะมีไฟส่องท้ายกระบะนะคะ นี่เลยค่ะ ในส่วนที่อยู่ท้ายกระบะนะคะ จะเป็นแผงกันชนทางด้านหน้านะคะ ที่อาถอดคืนลูกค้าไปค่ะ พร้อมกับที่อยู่ในกล่องก็จะเป็นตัวไฟท้ายนะคะ ตัวเดิมที่อาถอดคืนลูกค้าไปค่ะ เพราะว่าเราเปลี่ยนเป็นตัวชุดไฟท้ายเมกานะคะ เป็นไฟท้ายแบบ LED ค่ะ นี่นะคะ ไฟท้ายแบบ LED นะคะ ไฟท้ายเมกาค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ มันจะได้เข้ากับตัวชุดไฟหน้ามัสแตงทางด้านหน้านะคะ ที่อาติดเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปอีกนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวครอบฝาท้ายนะคะ ที่เป็น FORD Ford นะคะ สีดำด้านตัดสีแดงให้กับลูกค้าไปนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ในการติดตั้งของเรานะคะ เราใช้เป็นกาว 3M ติดนะคะ แล้วก็ยิงซิลิโคนทับค่ะ สีดำตัดสีแดงสวยจริงๆนะคะ ดูแล้วดุดูแล้วเท่มากเลยค่ะ มาดูในส่วนทางด้านล่างกันต่อนะคะ จะเป็นชุดกันชนหลังเหล็กของ Outlander นะคะ ห่วงสีแดงมาพร้อมกับ ตัวลากเรือนะคะ ตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะ จะมีไฟตัวนี้จะเป็นไฟส่องป้ายทะเบียนนะคะ แล้วก็ ไฟตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์หลังให้ด้วยนะคะ นี่เลย อันนี้เป็นอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมนะคะ ที่อาติดให้กับลูกค้าไป เพราะว่าในรุ่น Ford Ranger ตัว XL Plus ของเรานะคะ จะไม่มีเซ็นเซอร์หลังที่มาจากโรงงาน อันนี้จะเป็นอุปกรณ์เสริมที่อาติดเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของรายละเอียดชุดแต่งคร่าวๆของตัวภายนอกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดตัวภายในกันต่อค่ะ ในส่วนของพวงมาลัยของเรานะคะจะเป็นพวงมาลัยแบบ power นะคะ ผ่อนแรงด้วยไฟฟ้ามาพร้อมกับสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงนะคะ บนพวงมาลัยค่ะ ในส่วนนะคะตัวนี้ปุ่มทางด้านซ้ายจะควบคุมในส่วนของหน้าจอที่มีขนาด 9 นิ้วนะคะ ตัวหน้าจอตัวนี้ติดเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปนะคะ เพราะว่าในรุ่น Ford Ranger ตัว XL Plus ของเรานะคะ หน้าจอจะมีขนาดเล็ก อันนี้ก็ติดให้เป็นตัวหน้าจอสัมผัสนะคะ ที่มีขนาด 9 นิ้วค่ะ มาพร้อมกับฟังก์ชันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวกล้องถอยหลังนะคะ นี่ค่ะ สามารถที่จะมองเห็นได้ชัดเจนอย่างนี้เลยนะคะ โชว์ที่หน้าจอสัมผัสของเราเลยนะคะ ในกล้องถอยหลังจะมีขีดเส้นกะระยะไว้ให้นะคะ คือเส้นแดง เส้นเขียว เส้นเหลืองนะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะของเรานะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ จะอยู่ที่ 2.2 ลิตรนะคะ ให้แรงม้าอยู่ที่ 160 แรงม้านะคะ ให้แรงบิดอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรนะคะ นี่ค่ะ ในรุ่น Ford Ranger ตัว XL Plus ของเรานะคะ รถจะมีเฉพาะเกียร์ธรรมดาเท่านั้นนะคะ 6 สปีดค่ะ นี่นะคะ ในส่วนของตัวภายในนะคะก็ได้ทำการเปลี่ยนเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำเดินตะเข็บได้ด้วยด้ายสีแดงให้กับลูกค้าไปนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนรายละเอียดนะคะคร่าวๆของตัวภายในรถในรุ่น Ford Ranger ตัว XL Plus ของเรานะคะ เดี๋ยวอาจจะพาไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นที่เปิดฝากระโปรงค่ะ แค่เราดึงขึ้นมานะคะ ฝากระโปรงเขาก็จะเปิดให้ค่ะ นี่นะคะ วิธีการเปิดฝากระโปรงหน้านะคะ เราจะต้องหาตัวสลักสีเหลืองนะคะ ที่อยู่ตรงนี้ ใช้มือสอดเข้าไปนะคะ แล้วก็เลื่อนมาทางขวานะคะ แล้วก็สามารถที่จะใช้มือเปิดได้เลย นี่นะคะ คุณพี่ผู้หญิงที่บ้านก็สามารถที่จะเปิดฝากระโปรงหน้าเช็คห้องเครื่องเองได้เลยนะคะ เพราะว่าของเรามีโช้คอัพฝากระโปรงให้นะคะ ไม่ต้องใช้เหล็กค้ำค่ะ Ford ของเรานะคะจะเป็นแบรนด์แรกเลยนะคะ ที่มีโช้คอัพฝากระโปรงให้ก่อนใครๆเขาเลยค่ะ สะดวกสบายในการใช้งานมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องนะคะ อะไหล่ทุกอย่างนะคะที่มาจาก Ford Ford เรารับประกันให้ 3 ปี 100,000 กิโลเมตรนะคะ ยกเว้นแบตเตอรี่นะคะ แบตเตอรี่เรารับประกันให้แค่ปีเดียวค่ะ แบตเตอรี่ของเราเป็นแบตเตอรี่แบบแห้งนะคะ ไม่ต้องเติมน้ำกลั่นเลยค่ะ เราจะแยกเป็นฝั่งไว้เลยนะคะ ฝั่งทางด้านขวานะคะ จะเป็นในส่วนของไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ ตัวเครื่องจะอยู่ตรงกลางนะคะ ในส่วนทางด้านซ้ายนะคะ จะเป็นในพวกของเหลวทั้งหมดเลยนะคะ การเข้าศูนย์เช็คระยะของเรานะคะ ครั้งแรกจะเข้าจะอยู่ที่ 15,000 กิโลนะคะ ถ้าลูกค้าใช้รถน้อยนะคะ ให้นับเดือนนะคะ การเข้าเช็คระยะครั้งแรกของเราก็คือ 12 เดือนนะคะ หรือว่า 1 ปีค่ะ ของแบรนด์อื่นนี่ไม่แน่ใจนะคะ ว่าปีนึงเข้ากี่ครั้ง แต่ของ Ford เรานะคะ ประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะมากเลยค่ะ ของเรา 1 ปีเข้าแค่ครั้งเดียวนะคะ แล้วก็จะมีฟรีค่าแรงช่างให้ด้วยนะคะ ทั้งหมด 5 ครั้งค่ะ แล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ 24 ชั่วโมงให้ด้วยค่ะ 3 ปี 100,000 กิโลเมตรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดคร่าวๆก่อนนะคะ ในส่วนของตัวห้องเครื่องก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดชุดแต่งรวมๆรอบคันภายนอกกันต่อค่ะ เป็นไงบ้างคะทุกคนเห็นรายละเอียดชุดแต่งรอบคันกันไปแล้ว ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อยากจะสอบถามรายละเอียดว่าแต่งแบบนี้นะคะ ใช้เงินออกรถเท่าไหร่ค่างวดเท่าไหร่นะคะ ก็สามารถที่จะโทรมาหาได้ที่เบอร์โทร 099-222-9244 นะคะ หรือถ้าไม่สะดวกที่จะโทรนะคะ ก็สามารถที่จะยิงบาร์โค้ดไลน์อาได้นะคะ ตรงหน้าจอฝั่งทางด้านซ้าย ตัวนี้นะคะจะเป็น QR code ไลน์ส่วนตัวของอาค่ะ แอดมาสอบถามรายละเอียดพร้อมโปรโมชั่นกับอาได้เลย วันนี้อาก็ขออนุญาตจบคลิปรีวิว Ford Ranger ตัว XL Plus ของอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าโดนใจยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้อาด้วยค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ